ประเด็นที่ควรจดจำในบทที่ 13 1. เอเมอร์สันได้กล่าวว่า ให้เชื่อใจตัวคุณเอง หัวใจทุกดวงได้สั่นสะเทือนไปยังสายเหล็กเส้นนั้น จงเข้าร่วมกับพระเจ้าภายในตัวคุณ ให้ตระหนักว่าทุกสิ่งทั้งหมดสามารถเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า จงให้ความเชื่อใจทั้งหมดต่อการแสดงตัวอยู่อันนี้ ที่จะตอบสนองต่อคำเรียกร้องของคุณ และช่วยเหลือคุณในการเติมเต็มความฝันต่างๆของคุณ 2. คุณเป็นผู้มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ไม่มีใครในโลกทั้งโลกนี้ที่เหมือนกับคุณ คุณได้ถูกประสิทธิ์ประสาทด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวของคุณเอง ด้วยความสามารถต่างๆ และหน้าที่การงาน ในทันทีที่คุณกล่าวว่า พระเจ้าได้เผยให้เห็นถึงการแสดงออกที่แท้จริงของฉัน ประตูก็จะเปิดออก และคุณก็จะได้รับการแสดงออกจากพระเจ้า และได้อยู่ในที่ที่แท้จริงในชีวิตของคุณ ได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่จะทำ มีความสุขในวิถีทางของพระเจ้า และเจริญรุ่งเรืองในวิถีทางของพระองค์ 3. ให้สอนเด็กๆว่าพวกเขาคือบุตรของพระเจ้า และสอนว่าพระเจ้านั้นรักพวกเขาและห่วงใยพวกเขา ให้พวกเขากล่าวยืนยันถึงความจริงเหล่านี้อยู่บ่อยๆ และรู้ว่ามันจะมีการตอบสนองในทันที จากการแสดงตัวอยู่ของพระเจ้าภายในตัวของพวกเขา และรู้ว่าพระเจ้าจะเผยให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของพระองค์ ในวิถีทางที่แตกต่างกันไป ผ่านเด็กแต่ละคน ในขณะที่คุณทำอย่างนี้ พวกเขาก็จะเติบโตอยู่ในความมั่นใจในตัวเอง และในการพึ่งพาตนเอง 4. ความมั่นใจแปลว่าด้วยความศรัทธา จงมีความศรัทธาว่า ในขณะที่คุณได้ขอให้ความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดทำงานให้คุณ มันก็จะตอบสนองต่อคุณ คุณจะสร้างเสริมความศรัทธาของคุณในขณะที่คุณตระหนักว่าความคิดเป็นตัวสร้าง จงตระหนักว่าสิ่งที่คุณรู้สึก คือสิ่งที่คุณจะดึงดูด และตระหนักว่าสิ่งที่คุณจินตนาการคือสิ่งที่คุณจะได้เป็น ความคิดใดที่ถูกรู้สึกว่าเป็นความจริงจะถูกประทับลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ และจะเกิดขึ้นมาจริงๆ ภายในเวลาไม่นาน ความรู้นี้ได้ให้ความศรัทธาแก่คุณภายใต้กฎแห่งจิตใจของคุณ การฝึกใช้มันจะก่อให้เกิดความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ 5. สูตรอันแสนวิเศษสำหรับการสร้างความมั่นใจในตนเองและความสำเร็จ คือการมองไปยังกระจกเงาในตอนเช้า และกล่าวยืนยันว่า ถ้าพระเจ้าเป็นไปเพื่อฉันแล้ว ใครล่ะที่จะสามารถต่อต้านฉันได้ ฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ผ่านพลังอำนาจของพระเจ้า ที่ได้ให้พละกำลังแก่ฉัน ให้สร้างนิสัยของการกล่าวย้ำนี้ แล้วคุณจะกลายเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเอง และเต็มไปด้วยศรัทธา ในสิ่งที่ดีทั้งหมด แล้วความมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ 6. จงยืนยันในสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ให้ตระหนักว่าคุณได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความไม่มีที่สิ้นสุด และตระหนักว่าความไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่มีทางล้มเหลว 7. คุณต้องมีความศรัทธาที่ใช้ได้ผล คุณต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความศรัทธาของคุณในพระเจ้า และในสิ่งที่ดีทั้งหมด มันต้องปรากฏออกมาในบ้านของคุณ ในความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น ในการเงินของคุณ ถ้าความศรัทธานั้นปราศจากการพิสูจน์ผลลัพธ์ ก็คือความสูญสิ้น จงมีความศรัทธาในกฎอันสร้างสรรค์ของจิตใจคุณ ซึ่งไม่เคยล้มเหลวและไม่เคยเปลี่ยนแปลง 8. จงคิดขึ้นในใจถึงตัวคุณในขณะนี้ว่า ประสบความสำเร็จและร่ำรวย ในจินตนาการถึงความเป็นจริงของสภาวะนั้น และไม่คำนึงถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรค หรือความยุ่งยากต่างๆ แล้วคุณจะประสบกับผลลัพธ์ของมโนภาพในใจของคุณ มโนภาพในใจของคุณคือ ผู้ปกครองที่มีอำนาจโดยสมบูรณ์ ในทันทีที่คุณได้ให้ความเอาใจใส่ ความศรัทธา และความมั่นใจของคุณต่อมัน มันก็จะเกิดขึ้นจริงๆในอนาคตอันใกล้ 9. มีคำตอบอยู่เสมอ มีบางคนที่ห่วงใย ซึ่งก็คือพระผู้เป็นหนึ่ง พระองค์นั้นที่ได้สร้างสรรค์คุณและจักรวาลขึ้นมา จงเชื่อใจในสิ่งนี้ สิ่งนี้คือความเป็นหนึ่ง ความสวยงาม และความดี 10. ถ้าคุณกำลังพยายามที่จะขายบางอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นบ้าน หรือความคิดใหม่ๆ จงตระหนักว่าสิ่งที่คุณกำลังเสาะหาก็กำลังเสาะหาคุณเช่นกัน ให้กล่าวอ้างอย่างกล้าหาญว่า ความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดได้ดึงดูดผู้ซื้อเข้ามาหาคุณ ซึ่งก็คือผู้ที่ต้องการในสิ่งที่คุณกำลังขาย และคือผู้ที่จะเจริญรุ่งเรืองไปกับมัน และจะมีความสุข พวกเขาได้รับพรและคุณก็ได้รับพร ให้กล่าวอ้างถึงการปฏิบัติงานของเบื้องบน และตระหนักว่า เพราะว่าพรของพระเจ้า และความร่ำรวยของพระองค์ไม่เคยหยุดที่จะหลั่งไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของคุณ ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ กลางวันจะหยุดพักเพื่อคุณ และเงามืดทั้งหมดก็จะหนีหายไป 11. จงทำสมาธิซ้ำในตอนจบบท เพื่อความร่ำรวยของความศรัทธาที่ไม่เคยล้มเหลว